กลับมาสู่ เดอะ รีวิวเวอร์ในช่วงสุดท้ายนะครับ
เวอร์ รีวิวอะไรดี
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการรีวิวแอปแอปพลิเคชันนั่นเอง
<laughs> นะวันนี้ขอนำเสนอเกมครับเป็นเกมที่ผมอินมากๆเลยช่วงนี้
อย่างนั้นเลย
เหรอ
ไปไหนมาไหนก็ต้องเล่นเพราะว่าเรามีตัวละคร Marvel อยู่ในดวงใจ
โอ้
เออ
ไอรอนแมนนี้สไปเดอร์แมนอย่างนี้โอ้ฮักอย่างนี้โอ้จักรนอตนะ
อ่า โอ้โห ผมนี่ไม่มีตัวละครมาเวลในดวงใจเลยแม้แต่น้อย
อะไร
ทำไมฮะ
ผมมีแต่ผู้ใหญ่มาทุ่งหมาเมินไอ้จอยอ่าถุงถือถุงโชคดีหรืออะไรเงี้ยผม
คุณครับใครจะทำเกมผู้ใหญ่มามา fighting กันเล่า
รอคุณอาชัยราชวัฒน์เขาว่างก่อนเดี๋ยวเขาว่างเขาทำแน่
มาดูนี่ดีกว่านี่คือเกม
อะไร
Marvel Contest of Champions ครับโอ
มาดูกันนี้
นี่
เป็นเกมแนว
่
ทู ดี อ่าเขาเรียก สองจุดห้า ดี ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
อ่า สองจุดห้า ดี Fighting ฮะสู้กันเหมือน Street Fighter แต่ตัวละครที่จะมาสู้กันเนี่ยเป็นตัวละครของ Marvel ครับอ่
อ่
อ่า
าซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของคุณจะมาอยู่ในนี้เลยนะฮะเปิดเกมขึ้นมานี่คือหน้าตาของคอนโซลหลักของเกมนะฮะ
า เป็นยังไงเป็นยังไง อ่า
คุณก็จะเลือกได้ว่าคุณจะเล่นตาม quest อ่านะฮะก็จะเข้าไปเลยไปสู้ตามด่านแผนที่ต่างๆนะฮะเข้าไปนี่ฮะยกตัวอย่างนะฮะฟ้าบนี่เข้าไปฟึบนี่นะฮะ
อ่า ยิง
จะมีคำพูดอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรเราข้ามเราสู้กันให้ดูเลยนี่
อ่า คือเราคือไม่สน
เข้าประเด็นไม่สนใจทั้งสิ้น
ไม่สนเนื้อเรื่องทั้งสิ้น
เออ
วู่วามอย่างเดียว
อันนี้มัน
โอ้โหย
นี่
next generation นี่ กด next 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 ข้ามไปเลย
แล้วพี่หลามเล่นเป็นตัวอะไรครับ
นี่ ผมเล่นเป็นวูล์ฟเวอรีนครับตัวนี้นี่
นี่สู้กับใครเนี่ย
อ่า
สู้กับตัวตัวนี้ชื่อตัวอะไรครับ
สกาเลตวิชอ่าเป็นน้องสาวควิกซิลเวอร์
Scarlet Witch ใช่แล้วนี่นี่ อย่าหาว่ารังแกผู้หญิงเลยน้องนี่เฮ้ย
แต่ได้ข่าวว่าพี่กำลังโดนอัดอยู่นะฮะ
จ้าเฮ้ยจ้าพระจ้านี่เจอกรงเล็บพิฆาตของพี่เข้าไป มันยิ่งกว่าแมวข่วนอีกนะน้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่หลามตัวไหนนะ
พี่หลามเป็นตัวซ้ายครับ
ตัวสีเหลืองครับ
แต่ทำไมพี่หลามโดนอัดอยู่เลยฮะ
นี่โอ้โห นี่นี่ นี่โอ้โห
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
โดนโดนโดนท่าไม่ตายโดนท่าไม่ตายก็บอกอุ้ยยุบครับยุบยุบขอโทษครับขอโทษ
อืม
ขอโทษครับยุบ
อ้าวน่วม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 
ยุบครับยุบยุบยุบโมมากไปหน่อยขอตีตื้นนิดนึงนะฮะ
เออ เออ
อือหืออือหือ
ขอตีตื้นนิดนึงนะฮะขอตีตื้นนิดนึงฮะวิธีการตีตื้นของเราคือบังแล้วตีครับ
นี่
เขาเรียกการ์ดแล้วเคาน์เตอร์ครับแหม
อ่านี่ครับบังแล้วตีบังแล้วตี
เรียบร้อย ผมว่าพี่หลามเจ๊ง
บังแล้วตี
ไม่รอดแน่นอน
ไม่รอด
ขุด บังแล้วตี
ไหนทำเป็นพูดทำเป็นพูดบังได้ไหม
บังนี่นี่บัง
บังได้ไหม
ล่วงไม่รอด เอาเอาใหม่สิเอาบอกเกมนี้ผมภูมิใจมากเลยนะ
เออไหนบอกเล่นตลอดเล่นประจำ
อะไรนะอะไรนะ
แล้วแพ้ใครไม่แพ้แพ้ผู้หญิงด้วย อายเขาไหมเนี่ยคือเลเวลสู้เขาไม่ได้แต่สนุกจริงๆนะฮะเกมนี้นะฮะเนื่องจากก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราเริ่มต้นมาเราจะมีซูเปอร์ฮีโร่สองตัว
อ่า ฮะ
เออ
ซึ่งจะเป็นการสุ่มแบบ random
อืม
อืม
สู้เสร็จแล้วเล่นเล่นไปผ่านตามด่านเอาหินแร่ที่ได้มามาอัปเกรด
อืม อืม
อัปเกรดเสร็จปุ๊บคุณก็จะไปจับฉลากพวกคริสตัลขึ้นมาได้
เออ อ่ะ
อ่า
เอาคริสตัลมาหมุนไปหมุนมาบางทีคุณจะได้ฮีโร่มาเพิ่มอย่างเนี้ยผม้ได้ไอรอนแมนผมได้จัก
โอ
อ่า
เกอร์นอตผมได้ฮักมา
อ่า
เอามารวมเป็นทีมกับสไปเดอร์แมนของผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปสู้กันยกเป็นทีมไปสู้มีโหมด
อ่า อ่า
versus ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนี่นี่โหมดโหมด
อ่าอ่า
versus นี่นะฮะเรา
อ่า
end quest ไปก่อนนะฮะ
นี่
โหมด versus นี่คือเราเล่นออนไลน์
อ่า
อ่ะไปสู้คนอื่น
แข่งกับคนอื่นเลยแต่เราเลือกไม่ได้นะว่าเราจะแข่งกับใคร
อ่า นี่
มันจะเป็นการ
อ๋อ
random ขึ้นมา
อ่ะ
แล้วฮะ
คนที่พร้อมที่จะสู้กับเราตอนนั้น
โอ้โห
สู้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ของรางวัลมาใช่ไหมฮะ
อ่า
สองปุ่มทางขวานะฮะคือ Inventory กับ Store
Inventory นี่มันต่างกับ Store ยังไง
โอ้ยก็คือ Inventory คือคลังเก็บของใช่ไหมส่วน store ก็คือร้านค้าไงล่ะ
อ่า อ่
อ่า
ครับ
า
อย่าเผลอไปกดเชียวครับ นี่พาไปดูเล่น ๆได้
กดได้กดได้อ่า
นี่ Inventory ก็คือเรื่องของอัปเกรดไอเทม ซึ่งจะมีแบบว่าพวกหินแร่กับอันนี้ตัว
ฮะ อืม
heal ไงตัวรักษาแบบจาก
อ่า
อ่า
อาการบาดเจ็บใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเราออกไปไปดูที่
อ่า
Store เนี่ย มันก็จะมีเป็นแพ็คเลยครับ นี่เป็นคริสตัลกับเป็นไอเทมนะฮะสมมติเราเลือกคริสตัลขึ้นมานะฮะ
นี่ อ่า ฮะ
มันก็จะมีบอกว่านี่นี่ Premium Hero Crystal
อุ้ย
แบบสี่ดาว โอ้โห
อ่าโอ้
นี่
มีใครมีฮักเหรอ
นี่มีฮักสี่ดาวอะไรเงี้ย
โอ
อ๋อก็คือ้เขาแบ่งฮีโร่ของมาเวลเป็นจำนวนดาวยิ่งดาวเยอะก็คือยิ่งเก่ง
อ่
ใช่
และยิ่งเก่งก็คือยิ่งยากที่จะได้มา
า
ใช
อ่
แต่ถ้าคุณ
่
า
กำตังเข้ามาแล้วก็
นี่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 กาโมล่านี่โอ้โห
กาโมรานี่จาก Guardian of the Galaxy
แบล็กแพนเทอร์อย่างงี้โอ้โหตัวนี้ดุดุมาก
อันนี้จำไม่ได้แล้วเยอะเกิน
ตัวนี้ดุมาก
มาเวลนี่อาณาจักรใหญ่มากนะ
เป็นร้อย
ใช่
คือเอาเป็นว่ามัน
ตัวครับฮีโร่เนี่ย
วาดตัวการ์ตูนใหม่ออกมาตลอดอะแต่นี้ราคามันแพงไหมเห็นขึ้นว่าร้อยร้อยร้อยนี่คืออะไร
ใช่ ร้อยนี้ก็คือตัวเงินในเกมครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปซื้อเงินในเกมอีกนะฮะ
อ่า อ่า
ซึ่งสมมุติเราออกไปนะฮะ
อ่า
เราออกไปดูนะครับ
อ่า
เงินในเกมเนี่ยมันก็
นี่
นี่ unit unit
มี unit ให้ซื้อ นี่นี่อันนี้คือซื้อเป็นแพ็คเนี่ยอย่างตัวเนี้ยแพ็ค
นี่นี่ ใช้เงินเท่าไหร่
เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ
แพ็ค
อ่า
อ่า
สามร้อยบาทนะ
Happy Meal
ชุด Happy Meal ได้เดดพูลสองดาวมาหนึ่งตัว
อ่
อ่
โอ้โห
า
า
เดี๋ยวจ่ายไปสามร้อยได้แค่สองดาวเองเหรอ
ได้สองดาวหนึ่งตัว เอามาปั้นเอา
อ่า
แล้วก็ได้แร่สีทองมา นี่นะฮะ
แต่ตัวละครถ้าเล่นบ่อยๆมันเก่งขึ้นได้
ใช่ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสิ แล้วก็ไปฝึกฝึกเรื่อยๆสิ
อ่า วิธีการแบบผมไง ย้อนกลับเล่นด่านเดิม
อ่า
อ่
อ่า
เล่นให้ได้แร่มาแล้วเอาแร่มาอัปเกรดอ่า
า
อ่า
พอเก่งมากพอ คือวิธีง่ายเราเปรียบเทียบ power ครับระหว่างตัวเรากับตัวที่เราจะไปสู้
อ่า
อ่ะ
ให้เราเหนือกว่ามันสักประมาณสิบอ่ะ
อ่า อ่า
มันหนึ่งร้อยเราร้อยสิบสู้ไปชนะแน่ๆ
อา
อ่่า
แต่วิธีการแบบไม่เสียตังค์ต้องใช้เวลาเยอะหน่อย นี่แหละสูตรของวงการเกมยุคใหม่คุณผู้ชม
อ่า
ใช่แล้ว
เขาขายคนใจร้อน
นี่
คนที่ไม่ยอมอดทนกับอะไรเลย ไม่ยอมฝึกอะไรเลย แล้วก็ซื้อทางลัดซื้อความสำเร็จด้วยเงิน
โอ้โห
จริง
ฟังดูเหมือนเป็นโลกทุนนิยมที่โหดร้ายมากๆ แต่ซื้อไหม
แน่
ซื้อ
เฮ้ย <laughs> อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจ
อ่า
ถ้าเกิดยังหาเงินเองไม่ได้ไม่แนะนำนะครับ เล่นแบบที่พี่หลามบอกดีที่สุดเลย
อ่า
นี
อ่า
่
ไหนๆก็ไหนๆ อัปเกรดให้ดูหน่อยว่าอัปเดตแล้วมันเป็นยังไง
นี่พอดีได้ Daily Crystal มาพอดีแล้วครับ กดปุ่มเคลมเข้าไปเลยนี่
คริสตัลรายวัน
นะฮะเสร็จปุ๊บเราก็ลากตัวนี้มาครับ
อ่า
มันจะเป็นการ random ว่าเราจะได้ของดีในเกมนี้อะไรบ้าง
เฮ
เสร็จแล้วกดปั๊บกดให้มันหยุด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 
้ยชุบ
แล้วมันหยุดไหมเนี่ยอ๋อค่อยๆหยุดอ่า
มันก็จะค่อยๆหยุดครับ ปึ้
เอามาเป็น
ง small health potion
อ๋อน้ำยาเติมเลือด
ใช่นะฮะ
Potion นี่ก็นี่สิ
อ่า
Love Potion number nine
potion number nine ตัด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 
โอ้โห
อ๋อ
มันเกี่ยวอะไรกับมาเวลเนี่ย นะฮะนี่นะฮะ
เออ
เสร็จแล้วเราก็จะมีแบบว่าเวลาเราไปสู้ตามด่านต่างๆ โดยเฉพาะด่านแบบ versus นะฮะสู้ออนไลน์อ่ะ
อ่ะ
อ่า
ทุกยกที่คุณชนะ คุณจะได้คริสตัลสีรุ้งมาหนึ่งอัน
อืม
อ่า
แล้วคริสตัลสีรุ้งนี่แหละที่จะพาฮีโร่ตัวใหม่ๆ
อืม
เข้ามาสู่วงการให้กับคุณใช่
ทีมของคุณใช่ไหม
โอ
แล้ว
เออ
้ไหนดูที่ได้ตัว
นี่
เอ้
ไหนได้ตัวไหนเปิดมา
ย
ต้องลุ้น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 
เป็น ฮีโร่ไมซิน
ได้แร่ทอง
ได้โกมาร้อยหนึ่ง
อ้าว
ได้แร่ทอง แร่ทองนี้จะช่วยอัปเกรดได้ค่าสูงขึ้นนิดหนึ่งอ
แล้ว แล้วแล้วไหนฮี
เออ
่า
โร่อยู่ไหนฮีโร่อยู่ไหน
ฮีโร่ไมซินนะ ต้องพยายามนิดนึง
ต้อง random ไปเรื่อยๆต้อง random ไปเรื่อย
อ่า
พยายามนิดนึงมี
ๆออกมา
มีแร่อยู่สามอันเองไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ้ายเลยไป
เอ้ย
ได้ Battleship แทน
โอ้ไม่ได้ อ่าร้อยหมดร้อยหมดไปเลยร้อยหมดไปเลยร้อยหมดอ่าไหนไหนไหนอ่า
อ่ะร้อยหมดร้อยหมดร้อยหมดอ่าอ่ะกดหยุดกดหยุดกดหยุด อะไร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 เออ เฮ้ย โอ้ยเลยนิดเดียว
โอ้ ย อุ้ย
นิดเดียวเองเนอะ
แหมมันสนุกตรงนี้แหละครับ
เออ
ปัจจุบันนี่แท็บเล็ตนะหรือว่าที่เป็นอุปกรณ์ mobile นี่เล่นเกมได้เทียบเท่ากับเครื่องระดับบนแล้วนะครับก็
ใช่
อ่า
ถือว่าดีมากๆเอาล่ะในเมื่อมารีวิวในรายการ
ครับ
The Review
เวอร์
ก็ต้องดูหน่อยว่าแอปเกม Marvel ที่มีชื่อเต็มๆว่า
Contest of Champion
มันน่าโหลดหรือน่าเมินและผลการประเมินออกมาก็คือ
พูดเลย
พูดเลย
น่า
โหลดแต่อย่าไปกด in app นะ
และทั้งหมดนี้ก็คือ The Review
เวอร์
ประจำวันนี้ไงครับ
อยากดูอีก
อยากดูอีก
เสาร์และอาทิตย์หน้าเลย สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับเวลาเดียวกันนี้ทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ผมหนุ่ย พงศ์สุข
อาจารย์สุภเดช
แอน
จริงไอทีพี่หลาม
ลาไปก่อนฝากเว็บไซต์แบไตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแบไต ดอท คอม คลิกเข้าไว้ก่อนเรากลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าและพวกเราคือ The Review World ผลิตรายการโดย โชโนลิมิต